สวัสดีค่ะโบ momybowy ค่ะ มาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้นะคะโบก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่กันค่ะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ Supermom Thailand นะคะ แบรนด์เขาก็จะเป็นเน้นเรื่องเกี่ยวกับ Makeup นะคะ ก็จะมีทั้ง Concealer นะคะ shading แล้วก็ Eye Shadow ค่ะ และล่าสุดเขาออกเป็นเซตแปรงออกมานะคะโหยแบบน่าใช้มากๆเลยนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันค่ะเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกกันก่อนเลยนะคะ นั่นก็คือตัวของ Concealer ค่ะ นี่ มาในแพ็กเกจสีดำสวยหรูแบบนี้นะคะ ก็มีชื่อ Supermom นะคะอ่าเขาจะเขียนว่า Professional Concealer Palette นะคะ Blends away any dark circles ค่ะ ก็คือปกปิดจุดรอยด่างดำอะไรมากมายนะคะ แล้วก็มาเปิดดูด้านในกัน นี่ มีถึง สิบเฉดสีด้วยกันค่ะ เลือกได้ทุกสีผิวเลย กระทั่งเฉดที่เข้มที่สุดก็มีนะคะสำหรับคนผิวสีเข้มนะ อันนี้ก็จะช่วยเรื่องอ่าปกปิดจุดด่างดำได้ แล้วก็เนื้อเขาค่อนข้างแน่นอยู่เหมือนกันนะคะ ก็คือทาแล้วก็ตบตบตบกดกดตบตบซับซับไปเนี่ย มันก็จะกลืนไปกับสีผิวค่ะ แล้วก็สามารถเลือกเฉดได้ตามต้องการเลยนะคะ หรือจะจะ mix ก็ได้นะ ถ้าใครแบบอยากจะ mix นะ หรือแม้กระทั่งทำ shading ก็ได้ค่ะ บางคนเนี่ยตัว shading ที่เรามีอยู่ที่เป็นแป้งฝุ่นอาจจะแบบมันยังเข้มไม่พอกับสีผิว คือมันสีผิวมีหลาย step นะคะ ถ้าเราเข้มมากๆแล้วแบบ เฮ้ย shading มันมันยังเข้มไม่พอ เราเอา Concealer นะคะ ตัวที่เข้มที่สุดนี่นี่ก็เข้มสุดๆเหมือนกันเนี่ย ก็จะช่วยในเรื่องของการทำ shading ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ก็ทาหลังลงรองพื้นนั่นแหละนะ แล้วก็เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยนะคะ เฉดไป โอเค ก็จะสวยงามนะ นี่ค่ะ หลังจากหมดตัว Concealer แล้วเรามาแนะนำตัวนี้กัน Supermom นะคะ Professional Contouring Highlighting Kit for any skin tone ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่เป็นไฮไลท์กับเป็น shading นะ นี่มีอยู่หกเฉดด้วยกันนะคะ ตัวนี้ก็เฉดสีเข้มนะ แล้วก็แล้วแต่ skin tone ตัวเองเลยนะคะ บางคนขาวอมชมพูขาวอมเหลืองงี้เราก็เลือกได้เลยนะคะทำไฮลงไฮไลท์ไปนะคะ ค่ะ คือตลับใหญ่มาก แล้วปัดแล้วปัดแล้วก็นัวนัวดีด้วยค่ะ อันนี้ก็ใช้อยู่เหมือนกันฮะ เละเทะตุ้มเปะเป็นคนใช้ของ เต็มที่จริงๆนะอันนี้ แล้วก็เนื้อโอเคนะนะ เนื้อดีนะคะ ก็คือปาดนิดเดียวก็ออกมาค่ะ แล้วเขาก็คือจะนุ่มๆ แล้วปัดแล้วมันก็ไม่เป็นคราบไม่เป็นอะไรเลย ดี อีกตัวหนึ่งนะคะ นี่เลย เป็นอ่า eye palette ค่ะ นี่ก็มีออกมาสองแบบ เป็น Natural กับ Glamorous ค่ะนะเรามาดูที่ Natural กันก่อนนะคะ สีเขาก็จะเป็นสีแบบ เป็นลุคแบบให้ให้ลุค Natural แล้วก็สามารถทาแต่งตามได้ทุกวันนะ นี่ก็จะมีแผ่นพลาสติกกันไว้ให้อย่างนี้นะคะ มาดูกันเห็นไหมสีก็จะออกโทนแบบชมพูชมพูหวานๆนะคะ แล้วก็จะมีสีน้ำตาล แซมเข้ามานะ แล้วก็จะมีเป็นแบบเป็นแบบออก matte matte นะคะ ส่วนนี้แล้วก็จะมีที่เป็นวิ้งวิ้งผสมเข้ามาอยู่ด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มบางคนอาจจะอยากชอบชอบพวกวิ้งวิ้งนะคะ ก็สามารถเติมเข้าไปได้ น่ารักมากเลยสีนี้สวย ว่าจะลองทำ how to ดู <laughs> นี่อันนี้เป็นในส่วนของ natural อ่าแล้วเราก็มาต่อกันที่ตัวที่เขียนว่า Glamorous นะคะ ก็จะ อู้วูแบบนี้นี่เองนะคะ เฉดสีก็จะแบบเน้น metallic เขาจะแบบว่าเนื้อเนื้อเนื้อ Eye Shadow จะแบบออกออกมีเหลือบๆเป็น metallic นะคะ แบบ เหมาะกับการแต่งไปงานกลางคืนนะพอโดนแสงไฟอะไรเงี้ยมันจะดูแบบเฮ้ยเปล่งประกายออร่าขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็จะมีเฉดที่แบบค่อนข้างเข้มเพื่อให้แบบคัดเบ้าออกมาสวยอะไรอย่างนี้นะบอกว่า ใช้ได้เลยทีเดียวคือสองสอง palette นี้มันต่างกัน มันทำให้เราแบบสามารถเลือกใช้ได้ใน อ่าแล้วแต่โอกาสที่เราจะแต่งหน้าไปนะคะ จะเป็นงานแต่งงานปาร์ตี้หรือว่าไปทำงานได้ลุคใสๆเราได้หมดเลย มีแค่สอง palette นี้นี่แบบลุคแค่ๆก็จบแล้วอะค่ะ สวยด้วยอะค่ะ เดี๋ยววันไหนจะลองทำ how to ดูนะคะว่าจะออกมาเป็นยังไง แล้วก็ตัวสุดท้าย โอ้โห ตัวนี้นี่คือแบบมาใหม่เลยแล้วแบบเฮ้ยกำลังเป็นที่ต้องการอยู่พอดีนะคะ นี่เลยค่ะ Supermom ค่ะอ่า Perfect Brush for Professional Looks ค่ะ ก็คือแบบเป็นแปรงแต่งหน้านั่นเองนะคะ เป็นแบบอะไรที่ออกมาใหม่ล่าสุดแล้วเขาทำออกมาดีมาก ก็คือพอเราออกกล่องออกมาเราจะเป็นเป็นอ่า เป็นซองหนังนะคะ เป็นซิปแบบนี้นะคะ แล้วพอเปิดออกมา สมเป็น professional มาก มาหมดเลย หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าแล้วมันจะแต่งยังไงใช้ตัวไหนไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะว่าในกล่องเขา มีคู่มือให้ด้วยว่าแปรงตัวไหน ใช้กับ การ ทำอะไรนะคะ จะเป็นจะเป็นการ blend การทาเปลือกตา การเขียนคิ้ว การทาปาก ปัดแก้ม ปัดแป้งนะคะ โดยที่ อ่าตรงนี้เขาก็จะมีเบอร์บอกว่าเบอร์นี้ใช้ทำอะไร แล้วเบอร์มันก็จะอยู่ที่แปรงนะ นี่เบอร์มันก็จะอยู่ที่แปรงนะคะ ทีนี้เรามาไล่กันเลยละกัน อ่ะ เราเรียงจากตรงนี้มานะคะ อันแรกนี่ ก็คือเบอร์ ศูนย์แปดห้า ก็จะเป็นพุ่มๆแบบนี้นะ ศูนย์แปดห้า เขาก็บอกว่ามันคือ Smudge Brush นะคะ ทำมาจากขนม้า โอ้ ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว นี่ ก็ใช้ blend เอานะคะ ก็คือกำลังดีเลยอะบัว เข้ากับเบ้าตาค่ะ เบอร์แรก ขนนิ่ม ขนนิ่ม นิ่มมาก เจ๋งอะขนนิ่มมากเลยค่ะ แล้วเขาการเป็นพุ่มเนี่ย มันไล่ไล่เอ่อไล่ขนสวยด้วยนะคะ แล้วมันก็คือนุ่มมากด้วย เลิศ มาต่อที่ตัวถัดไปนะคะ นี่คือเบอร์ แปดสิบแปด ค่ะ เบอร์ แปดสิบแปด ก็คือเป็น Mid Size Eye Shadow Brush นะคะ ก็คือเป็นแปรงเอ่อแปรงทาตานี่เองนะคะทำมาจากขนวีหางวีเซลค่ะ วีเซลเมื่อส่วนนี้แล้วอ่าน่าจะเขาเขาแปลว่าเพียงพร น่าจะเป็นสัตว์ตระกูลคล้ายๆใกล้เคียงกับพังพรนั่นเองนะคะ ก็เป็นหางวีเซลนะคะ นี่ ขนก็นุ่ม คือเขาตั้งใจทำมากเลยค่ะ ตัวนี้นี่แบบเรียงเส้นขนเรียงเส้นสวยด้วย เวลาปัดมันก็จะจะทาจิกแล้วก็จิกสีได้ดี ตัวต่อไปค่ะ นี่เบอร์ ห้าห้าแปด ค่ะ หัวเล็กแบบนี้นะคะ นั่นก็คือตัว small size Eye Shadow brush ค่ะ เป็นแปรงทาตานะคะ ขนาดเล็กนะคะ ก็เหมาะกับการทาตาแบบบริเวณที่เล็กๆนะคะ แล้วก็ทาตรงช่วงรอยพับตาอะไรอย่างนี้ แล้วก็หลังจากนั้นก็อาจจะใช้แปรงอีกตัวหนึ่ง blend ก็ได้นะ ตัวนี้ อันนี้เขาก็บอกว่าทำมาจากหางวีเซลเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะนุ่มละมุน จากนั้นเรามาต่อที่นี่เลย อ๋อ หนึ่งสามห้า ค่ะ ตัว หนึ่งสามห้า ก็เป็นตัว eyelash brush ค่ะ ก็ปัดขนตานั่นเอง อันนี้จะเป็นขนสังเคราะห์นะ มาต่อตัวตัดไปนะคะ เบอร์ ศูนย์สี่สาม ก็จะเป็น Concealer brush ค่ะ เอาไว้จิ้ม Concealer แล้วก็แต้มไปบริเวณที่เราต้องการปกปิด แล้วก็ปัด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 ตัวนี้เขาก็บอกว่าเป็นตัวทำมาจากใยสังเคราะห์นะคะ Concealer brush ตัวนี้ ก็จะ ตัวนี้ก็จะแน่นมากก็คือเขาตรงนี้มันแน่น เวลาทาบอกว่าไม่หลุดเลย เพราะว่าบางแปรงบางเจ้าอ่ะ ทาไปนิดนึงขนมันจะหลุดตามลายทางค่ะ อันนี้น่าจะ อันนี้แน่นมากอ่ะ เออ นะคะ นี่ก็เป็นแปรง Concealer นะ ตัวถัดไปค่ะนี่มาเป็นพุ่มมีอันนี้ปกปิดให้เรียบร้อยเลยไม่กล้าเอาดึงออกเลย เบอร์หนึ่งแปดเก้านะคะ ก็คือ Mid Size Brush Brush ค่ะ เป็นแปรงปัดแก้มขนาดกลางนะ ก็จะทำมาจาก ขนแพะ เลยทีเดียวนะคะไงก็ต้องดึงให้ดู โอ้โหพุ่ม สวยงามนะคะ ทำมาจากขนแพะนะคะ นุ่ม ไอ้ นุ่มพุ่มสวยกำลังดีด้วยค่ะ ก็คือจะปัดแก้มไปนะคะ แล้วแต่ ทรงที่เราอยากจะปัด แต่นุ่มนุ่มนุ่ม เลิศอ่ะ ตัวถัดไปนี่เลยเบอร์สองศูนย์สามเขาบอกว่าเป็น Foundation Brush ค่ะทำมาจากใยสังเคราะห์นะคะ เป็นแปรง เอ่อรองพื้นนั่นเองนะคะ ใครชอบใครชอบแบบเป็นแปรงในการลงรองพื้นก็มีให้ นี่ก็จะหัวตัดแบบนี้นะคะ ฟึบนะใยสังเคราะห์ก็นุ่มอยู่ดี แต่แต่พวกพวกใยธรรมชาติอะนุ่มมากเลยอะ นุ่มกว่า ตัวถัดไป เบอร์หนึ่งหกเก้าค่ะ เขาก็เป็นพุ่มมาให้เหมือนกัน นี่หนึ่งหกเก้าเป็น Contour Brush ค่ะทำมาจากขนแพะเช่นเดียวกันนะคะ ต้องดึงให้ดู พอดึงมันจะปลื้อออกมาแผ่นี่ ก็จะทำสำหรับทำแบบ contour หน้านะคะ ก็ shading ไป เฮ้ย แล้วมันก็จะหัวจะกลมๆอะค่ะ แต่เขาจะมีช่วงส่วนของการตัดนิดนึง เพื่อที่จะให้เข้ากับกับเขาเรียกนะโครงหน้าเราค่ะพอดี เจ๋งอ่ะอันนี้ ขนนุ่มมากเลย เหลืออีกสามแท่ง เยอะมาก นี่ค่ะ เบอร์ศูนย์เจ็ดเก้าค่ะ ตัวนี้ทำอะไรเอ่ย เป็น Eye Shadow Brush ค่ะ ก็แปรงทาตานั่นเองนะคะ ก็ ทาแล้วแต่จุดที่เราต้องการ มีหลายขนาดมากจริง แล้วแต่เราเลือกใช้เลยค่ะ มันคืออย่างที่บอกเขาบอกเป็น professional เลย เราจะใช้หมดครบทุกอันไหมนะ <laughs> ตัวต่อไปศูนย์สี่ห้า ศูนย์สี่ห้าเป็น eyebrow brush ค่ะ แปรงแต่งคิ้ว แล้วก็ถ้าเรามี palette แบบฝุ่นนะคิ้วเราก็ทาละค่ะ หัวเขาตัดเพื่อที่จะให้เข้ากับทรง รูปคิ้วเราพอดีนะ เราก็จะวาดง่ายนะคะ ถ้าเรามีเขาบอกว่าถ้าเรามีแปรงเขียนคิ้วดีๆสักแท่งหนึ่งนะคะ ยังไงทรงคิ้วเราก็สวยนะคะ เพราะถ้าเราได้แปรงขนแปรงที่แปรงเขียนคิ้วที่แบบ ไม่ work อะเวลาเราวาดไปมันก็จะออกมาสเปะสะมันก็จะไม่เข้าแบบโครงที่สวยอะค่ะ อันนี้ต้องลองใช้ดู มาต่อกันค่ะ เกือบสุดท้ายแล้วนะคะ เบอร์ ศูนย์สามแปด หัวแปรงขนาดเล็กมาก นี่ ตัวนี้ไว้ทำอะไร ศูนย์สามแปด ก็คือ Big Size Eyeliner Brush เป็นแปรงทำเขียน eyeliner นะคะ บางคนก็จะเป็น บางคนเขาอาจจะชอบเป็นแบบกระปุกเจลเนาะ eyeliner ไว้ไว้ทามันบางคนก็ชอบแบบนั้นนะคะ ก็ใช้ตัวนี้ในการจิกแล้วก็กรีดไปบริเวณขอบตาบนได้เลยทำอายไลเนอร์ได้เลยนะคะ มาที่ตัวสุดท้ายกันค่ะ นี่ เบอร์ ศูนย์สี่สอง ศูนย์สี่สอง เขาบอกว่าเป็น liner brush นะคะทำมาจากขนใยสังเคราะห์นั่นเอง นี่นะคะ หัวก็จะตัดแบบนี้เลย งามเอาไว้ทาริมฝีปากได้ค่ะ หมดแล้วสำหรับแปรงของ Supermom ในรอบนี้ มาแบบเยอะมาก professional สุดๆนะคะโหมีแปรงทุกไซส์ทุกขนาดให้เลือกนะคะ แล้วก็เก็บครบหมดทั้งใบหน้านะคะ มีแค่เซตแปรงนี้เซตแปรงเดียวนะ สามารถแบบ แต่งหน้าไปไหนก็ได้เลย โอ้โห ดูโปรขึ้นมาทันทีนะคะ แล้วเขาก็คือมันพกพาสะดวกด้วยอ่ะ มันคือเก็บเป็นระเบียบอ่ะ เวลาเราจะไปไหนก็หยิบเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้โบจะมีประสบมีปัญหากับการที่เวลาเราจะไปข้างนอกหรือแบบไปต่างจังหวัด เราก็จะไม่มีที่เก็บแปรงดีๆ แล้วโบก็จะ ยัดลงไปรวมกับพวกเครื่องสำอางอะแปรงบางทีมันก็จะขนมันก็จะบี้ๆแบนๆไปบ้างนะคะ แต่พอเรามีเป็นแบบเป็นเซตแบบนี้เราก็หยิบไปเลยใส่กระเป๋า แล้วก็ เครื่องสำอางอะไรก็แยกต่างหากไปก็สะดวกดีค่ะ โอเคค่ะ หมดแล้วนะคะสำหรับการแนะนำผลิตภัณฑ์ในวันนี้นะคะของ Supermom ค่ะ ก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ทั้ง Concealer Shading Highlight แล้วก็มีในส่วนของ Eye Shadow และแปรงใหม่ล่าสุดที่มาเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ถ้าสนใจนะคะก็เข้าไปที่ Supermom Thailand ในการดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ เขาก็จะมี Facebook แล้วก็มี IG อยู่นะคะ เราเข้าไปดูกันได้ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามชมโบค่ะ แล้วก็พบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ